เบิ่งหิมะตก อืม มันมันเซาแล้ว มันเริ่ม อืม เริ่มสิเปื่อย <laughs> เบิ่ง เป็นอันนั้น เป็นวุ้นเนี่ย เป็นน้ำปนน้ำก้อน ฮะ เพราะว่าอากาศมันบ่หนาวปานใด แต่ว่าหิมะมันลง เบิ่งอากาศ เห็นบ่ มันมืด มื้อนี้วันสององศา วันที่แปดเดือนสามดูใบใบไม้ป่งแล้วแหละ
ธรรมดามันเป็นฤดู
แต่หิมะมันมาตก แต่ว่ามันเซาแล้วตอนนี้ มัน มันตกแต่เมื่อคืนนี่ มันกำลังสิเปื่อย โอ้ยว่าสิเอาอันนั้นว่าสิเอานั่นไปส่วน ลืม เบิ่งหิมะ ของลูกชาย มันเริ่มเปื่อยเลยละ ปัดไปสองคันละมื้อเช้านี้
Mama, es ist für ein Video, aber ich muss in die Schule gehen.
รถไผมาจอดอยู่น่ะ
Weil <laughs> เออหิมะตก
คันนี้บ่ได้ไปไสก็เลยบ่ได้ปัด เปื่อยได้เลยเด้ เพราะว่าอากาศบ่ได้หนาวลบสองเอ้ยสององศา ถ้าอากาศมันหนาวนะมันจะ มันจะบ่เปื่อยง่ายๆ เป็นทิศแต่ว่าคันนี้บ่ได้ไปไสดอก เลยบ่ค่อยปัดมันจังไดมันก็เปื่อยเบิด